สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายน 2565 นั่นเองนะคะ ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่หมอในทุกๆช่องทางนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเมษายนนี้กันบ้างนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีตุลมีเรื่องราวให้ต้องลงมือออกไป ดูแลแก้ไขเกี่ยวข้องกับบุตรหลานคู่รักและครอบครัวให้เป็นไป บนทางที่ถูกที่ควรนะคะ เรื่องที่เคยติดค้างกันจะได้เปิดใจคุย และจบเรื่องราวต่างๆในเดือนนี้นะคะ หากคิดที่จะลงทุนหรือวางแผน อะไรก็ตามนะคะ ให้ศึกษาให้ดีเป็นไปได้เนี่ยก็ขอให้ชะลอไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ ใครที่กำลังตั้งครรภ์นะให้ระวังสุขภาพเป็นพิเศษ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีอาการแทรกซ้อนได้นะคะ เดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีตุลจะ อ้วนง่ายมากเป็นพิเศษ หรือจะป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับหวัดระบบทางเดินหายใจและระบบน้ำได้ ในเดือนนี้นะคะเป็นช่วงจังหวะเวลางานที่ดีมากๆ งานในที่นี้คืองานประจำนะคะ ก็ขอให้ลงมือทำเป็น อย่างดีเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับโอกาสที่เข้ามาให้เต็มที่โดยเฉพาะงานนะคะที่เกี่ยวกับน้ำความสวยความงาม งานแสดงต่างๆ หรืองานที่เกี่ยวกับการดูแลสถาน ที่ศาสนพิธีต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้าน ไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไร ชาวลัคนาราศีตุลในเดือน เมษายนนี้กันบ้างนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ ชาวลัคนาราศีตุลมีไพ่ Major Arcana ใบแรกนะคะ เป็น Hermit ใบที่2นะคะ เป็น High Priestess นั่นเอง เป็นไพ่พระมาทั้ง2ใบ อย่างที่บอกนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลเป็นไปได้นะคะ เข้ามาทำบุญหรือดูแลเกี่ยวข้องกับศาสนสถาน พิธีกรรมต่างๆ ก็จะดีนะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เดือนนี้บอกได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลเรื่องงานนะคะ ค่อนข้างที่จะต้อง ศึกษาเรียนรู้ให้มากขึ้น เพราะว่าชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์เริ่มต้นโปรเจกต์บางอย่างใหม่ นะคะ คุณมีความคิดที่คุณอยากจะริเริ่ม ชีวิตหรือเรื่องงานอะไรใหม่ ดังนั้นน่ะ คุณน่ะจะต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่แห่งการเรียนรู้อย่างที่บอกนะคะ เป็น Hermit และ High Priestess มาเท่ากับว่าถ้าคุณอยากได้โอกาสใหม่นะคะ คุณก็ต้อง ตั้งใจเรียนก่อนนะคะเป็นผู้ที่ออกไปแสวงหาความรู้ก่อนเพราะว่าเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลคุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวให้ออกไปเดินทางเยอะมากนะคะแล้วก็ บางท่านต้องมีเกณฑ์ที่จะออกจากงานเนื่องจากว่า บริษัทปิดกิจการหรือ สภาวะขาด สภาพคล่องบางอย่างนะคะทำให้กิจการของท่านหรือบริษัทที่ท่านทำงานเนี่ยต้อง หยุดชะงักลงชั่วคราวนะคะหรือบางท่านก็ถูกเชิญให้ออกด้วยนะจะบอกได้ว่าไม่เป็นไรนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคะคุณ สิ่งที่คุณกลัวเนี่ยมันยังไม่เกิดบางอย่างนะคือยังไม่เกิดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แต่ที่คุณระแวงไป เพราะว่าคุณไม่รู้นะคะคุณไม่รู้แล้วความที่คุณมีความใจดีมากเกินไปจากไพ่6เหรียญนะคะช่วยเหลือเขาเกินไปจน เราเดือดร้อนนะคะพอถึงเวลาเนี่ยไม่มีใครมาช่วยเราเลยนะคะกลายเป็นว่าบางทีชาวลัคนาราศีตุลคุณเป็นคนที่ไม่ชอบปะทะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณเกิดปัญหาอะไรก็ตามคุณจะเดินออกมาจากปัญหาเหล่านี้ถ้าเกิดคุณหาจุด ที่ลงตัวของ ทั้งสองฝ่ายไม่ได้นะคะกลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีตุลคุณจะไม่ได้คุยกันให้มันจบที่บอกว่าคุณอยากจะเริ่มราวเริ่มต้นกิจการใหม่หรืองานใหม่นะคะแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยเพราะว่าคุณมีแผนเยอะไว้เลยนะเนี่ยแล้วก็คิดวนไปวนมาอยากเริ่มใหม่ ถึงได้บอกศึกษาก่อนนะคะทำในสิ่งที่คุณชอบทำในสิ่งที่คุณรักและทำในสิ่งที่คุณถนัดนะคะชาวลัคนาราศีตุลบางท่านนะคะ เก่งในเรื่องการวาดภาพบางท่านก็เก่งในเรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารการเขียนการเจรจาติดต่อประสานงาน ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะในเรื่องงานเดือนนี้ต้องระวังการเข้าใจผิด อุปกรณ์เครื่องมือการสื่อสารเสียนะคะบางทียังคุยกันไม่ทันจบเนี่ย เดินออกกลางคันจากที่ประชุมเลยแบบนี้ก็มีนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ เสียลูกค้าได้นะเสียกับหัวหน้างานด้วยนะคะ งานถ้าคุณยัง ทำของตัวเองได้ไม่ดีพอนะคะ อย่าเพิ่งไปรับความช่วยเหลือจากคนอื่นหมายถึงว่าอย่าเพิ่งไปช่วยเหลือคนอื่นค่ะไม่ใช่รับความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคุณควรที่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น ด้วยแต่ไม่ใช่ว่าไปรับเรื่องของคนอื่นมาทำจนกลายเป็นภาระของตัวเองนะคะเพราะความที่คุณใจดีเกินไปเนี่ยเป็นไพ่6เหรียญ ดังนั้นแล้วเนี่ยพอคุณไปรับเรื่องราวของเขามานะคะคุณก็จะ balance ตัวเองไม่ดีนะ บริหารงานของตัวเองที่มีอยู่ไม่ดีดังนั้นแล้วนะคะแก้ไขบริหารตัวเองก่อนนะงานของตัวเองที่มีอยู่ก็ เยอะเหลือเฟือแล้วไม่รู้จะทำเริ่มต้นตรงไหนก่อนนะคะจัดระเบียบใหม่ จัดระเบียบไงงานของคุณจะไปได้ดีมากขึ้น นะ อย่างที่บอกนะคะพองานเข้ามาเยอะงานเข้ามาโหลด คุณต้องจัดการให้ดีแล้วก็ความพักผ่อนของคุณก็จะมีน้อยลงนะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะอันนั้นฉันก็ทำได้ ไม่โอเคอันนี้ฉันก็ทำได้ไม่โอเคถ้าคุณเลือกจัดระเบียบใหม่ทุกอย่างนะคะแล้วก็ไม่พอใจอะไรหรือไม่โอเคในข้อตกลงตรงไหนพูดตามตรงนะคะตกลงกันให้ได้ไม่ใช่ว่าไปยอมเขาเนี่ย ทุกอย่างจะ ตัดสินกันได้ดีเรียกว่าอะไรได้ข้อตกลงจบและลงตัว นะชาวลัคนาราศีตุล ผลประโยชน์จะวินวินกันทั้งคู่ทั้งคุณและคู่ค้าของคุณด้วยนะคะเจ้านาย นะเจ้านายและลูกค้านะคะมีสิทธิ์ ลาออก จาก งานที่คุณทำ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณก็เตรียมตัว ระวังเอาไว้ให้ดีนะคะบางท่านก็อาจจะหนีไปพักร้อนนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อคุณขาดพลังงานชีวิตในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลคะแนะนำ ให้คุณหลีกหนีจากความวุ่นวายของโลกโดยการที่ หากคุณไม่ต้องการไปปฏิบัติธรรมนะคะก็ออกไปพักร้อนเลยนะคะออกไปพักร้อนเพื่อที่จะเติมพลังร่างกายและจิตใจของคุณนะเพราะคุณค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายและห่อเหี่ยวอยากจะออกจากสภาวะตรงนี้แล้วนะคะเนี่ยมีแต่6ดาบ8ถ้วยมานะคะฤาษีก็เดินทางเนาะ ใจตัวเองก็เบื่อเป็น ให้พิเทศแล้วก็มีอะไรก็เก็บเอาไว้ไม่พูดไม่จานะคะเนี่ย ระวังการสื่อสารที่จะเข้าใจผิดคนเขาก็จะไม่รู้นะคะว่าคุณต้องการอะไรนะตุลคุณพูดไปเลยนะคะชาวลัคนาราศีตุลทั้งหลาย พูดแล้วเกิดผลดีพูดไปเลยค่ะจะดีกับตัวคุณนี่แหละไม่ได้พูดแล้วเกิดผลดีกับคนอื่นเกิดผลดีกับตัวคุณหนึ่งคุณไม่อึดอัด สี่ไม้เนี่ยยังไงคุณก็ต้องทำงานเป็นทีมนะคะตัวแทนของคุณในเดือนนี้คุณคิดถึงครอบครัวมาก่อนนั่นเองนะคะ เบื่อก็อย่างที่บอกนะหาไอเดียไม่ออกหนีไปพักร้อนแล้วทุกอย่างจะผ่านไปให้ได้ด้วยดีนะคะงานของคุณจะแก้ไขปัญหาได้ แต่ก็ต้องมีแผนสำรองไว้นะเพราะยังไงก็มี2ดาบมานะคะอาจจะมีการพังของบางอย่างอุปกรณ์บางอย่างนะแนะนำให้จัด layout โต๊ะทำงานใหม่นะคะ 1ความไม่มีระเบียบเรียบร้อยนะคะบริเวณ ฝั่งซ้ายของโต๊ะนะคะเมื่อคุณนั่งและหันหน้าเข้าโต๊ะฝั่งซ้ายมือของโต๊ะคุณจัดให้เป็นระเบียบของอะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทิ้งไปให้หมดนะคะโต๊ะจะได้ดูสะอาดตา2ของเก่าแล้วทิ้งออกไปนะคะ หา น้ำนะคะหรือจะการใส่ต้นไม้สักต้นมาวางเอาไว้ นะจะช่วยเสริมให้คุณมีความรู้สึกสดชื่นสดใสมากขึ้นนะคะถ้ามุมห้องที่ทำงาน หรือโต๊ะที่ทำงานมันสว่างน้อยไปนะคะก็ หา ไฟมาวางเพิ่มนะคะหรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก สดชื่นขึ้นมาเพิ่มขึ้นจะดีที่สุดนะจะช่วยให้ไอเดียของคุณและดึงดูดอารมณ์ความกระปี้กระเป๋าให้คุณได้ด้วยนะคะความสดชื่นสดใสเล็กๆนี่แหละ เนาะ ต่อมาในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเมษายนนี้นะคะบอกได้ว่าค่อนข้างที่จะ มีเรื่องราวให้ต้องหมุนเวียนเงินนะคะบริหาร balance ให้ดีแล้วก็ มีความรอบคอบเยอะมากๆนะคะระวังนะถ้าใครจะให้คนอื่นยืมเงินนะคะคุณให้ยืมไปแล้วคุณจะไม่ได้คืนนะ เนี่ยเขาจะหนีหายจากคุณไปมันมีมาทั้ง อย่างที่บอกมาย้ำ2รอบนะคะ8ดาบ6ดาบบางท่านหนีหนี้ชาวลัคนาราศีตุลคะ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีนะถ้าคุณหนีไปได้ตอนนี้ต่อไปในอนาคตเนี่ย จะเป็นการเสียเครดิตของคุณ นะคะจะเป็นการเสียเครดิตของคุณเองดังนั้นแล้ว ขอให้กล้าที่จะ เดินเข้าไปติดต่อเจรจากับเขาเถอะค่ะกับเจ้าหนี้ของคุณเถอะพูดตามตรงนะว่าต้องยอมทนให้เขาดุด่าหน่อยนะคะเพราะว่า คุณเป็นคนที่ผิดคำพูดเองนะ แต่ดีกว่าที่คุณหนีไปแล้วเขา โกรธแค้นหรือพูดจาสาปแช่งให้คุณไม่ดีนะคะถ้าเกิด คุยกันแล้วเนี่ยคุณจะได้รับคำตกลงที่ดีนะ ชาวลัคนาราศีตุลเป็นไปได้นะคะในเดือนนี้ทำอะไรมีเอกสารสัญญาให้รัดกุมนะอัดเสียงเอาไว้นะคะระวังการถูกหลอกเอาเงินอย่างที่บอก บางท่านโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมานะคะเพื่อที่จะ หลอกว่ามีพัสดุจาก DHL หรือเป็นหนี้บ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะก็เลยทำให้คุณเสียเงินเสียทรัพย์ได้แล้วก็ไม่รู้จะไปตามกับใครด้วยเพราะว่า กว่าที่จะ ติดตามเรื่องราวเนี่ยค่อนข้างที่จะต้อง ใช้เวลานานมากเลยนะ ฉะนั้นแล้วมีสติรอบคอบนะคะหากท่านไหนนะคะที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มหรือ หา รายได้เสริมนะคะแนะนำว่าให้ ทำกิจการที่เกี่ยวข้องกับทางบ้านนะคะวิชาความรู้ของคุณและเป็นการที่ใช้เทคโนโลยีสื่อสารออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะจะช่วยให้คุณสร้างเงินขึ้นมาได้ อีกเยอะนะคะเมื่อคุณเริ่มต้นที่จะทำแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้นะคะก็จะช่วยสร้าง ความมั่นคงทีละขั้นละขั้นให้คุณไปเองนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เริ่มที่จะทำอะไรเลยในตอนนี้นะชาวลัคนาราศีตุล มันก็จะไม่ได้เริ่มต้นก้าวแรกสักทีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเริ่มลงมือทำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินสอนหรือทำอะไรก็ตามที่จะสร้างรายได้เป็นความมั่นคงให้คุณได้ในอนาคตทำเถอะค่ะไม่เสียหายหรอก นะคะ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเมษายนนี้นะคะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายนะคะฮอร์โมนต่างๆนะชาวลัคนาราศีตุล ระบบเหน็บชานะคะ กินได้น้อยอาหารไม่ย่อยสายตามีปัญหา นะอย่าลืมลุกขึ้นมาจัดหน้าบ้านนะคะหรือสภาวะแวดล้อมในบ้านของคุณนะคะโดยเฉพาะช่วงกลางบ้านนะถ้าเกิดมีอะไรเก่าอะไรเสียไฟ เสียนะ ซ่อมให้ดีนะคะห้องน้ำ หากอากาศไม่โปร่ง เหม็นอับมีน้ำรั่วก็ จัดการซ่อมสิ่งที่รั่วต่างๆให้ ดีนะคะแล้วสุขภาพของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมนะบางท่านนะคะ แนะนำถ้าคุณมีความเครียดมากขนาดนี้หรือนอนไม่หลับนะ พวกเพลงบำบัดนะคะแล้วก็น้ำมันหอมระเหยแบบนี้นะคะจะช่วยให้สุขภาพคุณแข็งแรงดีขึ้นมาได้นะ เนี่ยเพราะว่ามันมีไพ่ที่เป็นเครื่องหอมมานะคะจำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะ ปิดไฟนอนให้ดีให้สนิทนะคะ จะช่วยเสริมได้นะคะส่วน ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องความรักของเดือนเมษายนนี้นะคะบอกได้ว่าคนโสดนะ ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเข้ามาใหม่นะคะชาวลัคนาราศีตุลเนื่องจากว่าความรักครั้งเก่าของคุณเนี่ย สร้างบาดแผลไว้ในใจคุณค่อนข้างที่จะ ลึก มากพอสมควรถึงแม้ว่า ตอนนี้คุณจะเริ่มเปิดใจให้คนอื่นบ้างนะคะแต่ก็ไม่ถึงขั้นเต็มร้อยพอถึงเวลาจะเริ่มจริงจังจริงๆคุณก็กลับเดินออกไปจากความสัมพันธ์นะคะ คุณไม่อยากที่จะแบบ มีการผูกมัด เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจในตัว เขาหรือเธอคนนี้ที่เข้ามานะคะแล้วก็คนที่เข้ามาค่อนข้างมีเยอะมากนะ พอคุณไม่แน่ใจปุ๊บคุณไม่สนใจ บางคนเขาก็ออกไปจากชีวิตคุณซะเฉยๆเลยแบบนี้นะชาวลัคนาราศีตุล ก็คุณก็ไม่ค่อยแคร์อะไรอยู่แล้วนะคะเพราะด้วยความรู้สึกว่าอย่างที่บอกคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะก็ ไม่เอา กลัวว่าจะเจ็บแบบเดิมคุณก็ไม่เอานะคะ ต้องศึกษากันแล้วก็เปิดใจคุยกันเยอะๆนะชาวลัคนาราศีตุลแล้วคุณจะ รู้ว่าคนไหนที่เหมาะสมกับตัวคุณในเดือนนี้นะคะส่วนท่านไหนของชาวลัคนาราศีตุลที่มีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคุณ เลือกที่จะ ออกมาจากความสัมพันธ์นี้เลยนะคะตัดสินใจออกมาเพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย เขาไม่เห็นคุณค่านะแล้วคุณจะอยู่กับคนที่คุณไม่เห็นคุณค่าทำไมนะคะทั้งที่คุณก็แบบว่า อยากคบกับเขานะ อยากช่วยเหลืออยากดูแลอยากเอาใจใส่เขานะแต่ปรากฏว่าเขากลับไม่สนใจคุณเลยเขากลับมีความปลีกวิเวกนะเนี่ยคุณอยากช่วยเหลือเขาเขาก็อยู่ปลีกวิเวกอยู่ในจุดของเขานะคะแล้วก็ไม่ติดต่อไม่หือไม่อือถ้าคุณไม่ติดต่อไปเขาก็ไม่ติดต่อมาแบบนี้คุณก็เลยแบบ ไม่เอาฉันไม่อยากอยู่ในสภาวะที่อึดอัดนี้แล้วนะคะ ก็จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะไม่ถ้าเกิดคุณออกมาแล้วนะคะมีความสุขคุณก็ทำไปเถอะค่ะเชื่อเถอะค่ะว่าเดี๋ยวคุณจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามานะชาวลัคนาราศีตุล ส่วนคนที่มีคู่แล้วของชาวลัคนาราศีตุลนะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะให้ระวังการมีปัญหามีปากเสียงจากความที่ คุยกันไม่เข้าใจนะคะการคิดไปเองนะของทั้งสองฝ่ายนะคะมีอะไรก็เก็บเอาไว้ปิดปากเงียบเนี่ยเป็นสองดาบ นะคะไม่พูดบอกทั้งหมดนะคะใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ระวังไว้เลยนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณจะเลือกที่จะจบ ความสัมพันธ์ตรงนี้ ด้วยตัวของคุณเองนะคะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณไม่รู้ว่าอยู่ไปแล้วจะมีอะไรดีขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าอยู่กันด้วยความสงสารนะคะ ก็จะกลายเป็นทุกข์กันเสียมากกว่านะ พอคุณจะเดินออกมาอย่างเงี้ยคุณก็สงสารว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเธอจะไม่โอเคไหมอยู่ยังไงแบบนี้นะชาวลัคนาราศีตุลก็เลยทำให้ แทนที่จะ อะไรจบนะคะมันก็กลายเป็นคาราคาซังด้วยนะความสัมพันธ์เนี้ย เพราะอย่างที่บอกนะคุณก็ยังมีความเมตตาสงสารเขาอยู่นะ เนี่ยแล้วก็คิดวนไปวนมาออกดีไหมไม่ออกดีออกมาแล้วก็วนกลับเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic และเป็นพิษจริงๆคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องตัวคุณอยู่แล้วไม่มีความสุขนะ ก็ เปิดใจคุยกันตรงๆแล้วไม่สามารถที่จะ พัฒนาขึ้นมาได้จริงๆนะคะหากคุณ อยากตัดสินใจที่จะจบคุณก็สามารถทำได้นะคะไม่ว่าในรูปแบบความสัมพันธ์อะไรนะคะ เมื่อถึงคราวที่หมดบุญหมดวาสนาด้วยกันเนาะ ก็ต้องจบกันไปนะคะแต่ถ้าเกิดอยู่ร่วมกันแล้ว ยังหมั่นทำบุญเสริมวาสนาซึ่งกันและกันนะคะก็จะช่วยทำให้ความรักของคุณยังยั่งยืนแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้นะคะหมายถึงว่า บุญเป็นตัวเสริมให้อยู่ได้นะคะแต่การปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันพูดคุยกันตรงๆ คิดอะไรก็พูดไม่พอใจอะไรก็บอกนะคะแล้วปรับซึ่งกันและกันเนี่ยความสัมพันธ์จะยิ่งยั่งยืนและเหนียวแน่นมากกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอัญมณีเสริมดวงหรือหินเสริมดวงของชาวลัคนาราศีตุล ในเดือนเมษายนนี้นะคะ คือ หินอะไรนะคะ ใบแรกนะคะ โมดาวิสนะคะเป็นหินที่ ทำให้คุณ ปลดล็อก เกี่ยวกับ อดีตนะคะที่คอยเป็นตัวฉุดรั้งคุณนะแล้วก็ทำให้คุณนะ มีความสามารถที่จะ โฟกัสเป้าหมาย ของชีวิตในอดีตที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ว่าคุณมีความใฝ่ฝันอะไรจุดมุ่งหมายในชีวิตอะไรนะคะเพิ่มขึ้น นะ ต่อมาเป็น Tiger Eye นะคะ หินแห่งตาที่3นะ หินที่สร้างความมั่นใจเชื่อมั่น แล้วก็ทำให้เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณขั้นสูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกด้วยว่าในเดือนนี้คุณก็มีสิทธิ์ที่คุณจะมีเซนส์ของคุณแรงนะ เพราะยังไงก็มีไพ่ High Priestess มานะคะ และมีไพ่ธาตุน้ำมา 1 2 1 2 3 ใบ 4 ใบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อเซนส์ของคุณได้นะ ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ หาหิน Tiger Eye มา ติดตั้งติดตัวเอาไว้ Tiger Eye มีหลายสีนะคะ แม่หมอใส่อยู่ก็ Tiger Eye นะตัวเนี้ย เห็นสีไหมคะ เนี่ย นี่นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ลองไปหาดูนะ บางท่านก็จะถูกโฉลกต่างกันนะคะ แต่ก็บอกได้ว่าช่วยเสริมความมั่นใจ ช่วยเสริมความสุขให้ชาวลัคนาราศีตุลได้แน่นอนนะคะ และถึงขั้นเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณขั้นสูงได้เลยนะ และใบสุดท้ายนะคะ ทองโกนะคะ ลงทุนให้แก่ตัวเองนะคะ เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณและความบริสุทธิ์ในตัวคุณ คุณมีค่าดั่งทองคำนะคะ ตัวคุณมีคุณค่าดั่งทองคำใครก็มาเปลี่ยนแปลง ทองคำให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้นะ จงเชื่อในตัวเองนะคะ ว่าตัวคุณมีคุณค่าในแบบทอง และคุณสามารถสร้างปาฏิหาริย์ในรูปแบบต่างๆ ได้ด้วยตัวของคุณเอง หมั่นตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ทองจะช่วยเสริมดวงให้คุณด้วยนะคะ บางท่านมีแล้วก็นำมาใส่ติดตัวไว้ช่วยเสริม สิ่งดีๆต่างๆ ให้คุณได้นะคะ ยังไงทองก็คือหินแร่ที่มีพลังงานธรรมชาติที่ทำให้คุณเชื่อมต่อสิ่งดีๆ ได้นั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆตัวคุณนะคะ ต้องการแนะนำอะไรคุณบ้างในทุกๆเรื่องนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเดือนเมษายนนี้ ใบแรกนะคะ อึดอัดนะค่อนข้างที่จะบอกมาแต่แรกว่าคุณอึดอัด นะอยากออกเนี่ยไพ่มา6ดาบ8ถ้วยแบบนี้นะคะ ผีเล่ร่อน ใบต่อมาของชาวลัคนาราศีตุล เด่น นะคะ อ่านไม่ชัดขออีก2ใบนะคะ สมาธิค่อนข้างที่จะมาย้ำนะ ให้ชาวลัคนาราศีตุลนั่งสมาธินะคะ และใบสุดท้ายชโลมใจนะคะโอเค เท่ากับว่าในเดือนนี้นะคะ หากคุณน่ะ มีความรู้สึกในใจนะคะ ในทุกๆเรื่อง ที่ทำให้คุณอึดอัด นะ ไม่รู้จะทำอะไรดีจุดมุ่งหมายไม่มีนะคะ เหมือนกับเวลาทำอะไรก็ไม่มีเป้าหมาย เวลาทำอะไรก็ เนี่ยทำมาทำไปทำมาทำไปไม่มีหลักไม่มีแหล่งนะ ไม่มีอะไรยึด นะเขาก็ขอให้คุณน่ะ มองหาสิ่งดีๆในตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับเงินทองหรือจุดมุ่งหมายต่างๆนะคะ มองสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะ แล้วก็ หมั่นนั่งสมาธินะคะความแปลกแยกของคุณไม่ได้ทำให้คุณ เรียกว่าอะไรเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่กลับเสริมสร้างทำให้คุณเป็นคนที่ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว หมั่นนั่งสมาธินะคะและทุกอย่างเนี่ยต้องใช้ ความใจเย็น ความสุขุมเพื่อที่จะทำให้คุณน่ะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะโดยเฉพาะความอึดอัดที่คุณกำลังเจอเนี่ยถ้าเกิดทำแล้วอยู่แล้วอยู่ในจุดที่ไม่โอเคแล้วนะคะก็ ลุกออกมานะอย่าทำตัวแบบยอมอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณก็จะไม่สำเร็จนะลองตั้งเป้าหมายจริงๆเข้ามานะคะ ตั้งใจดูเป็นสมาธินะคะนึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ พระเจ้าบางท่านก็นับถือศาสนา อิสลามศาสนาคริสต์อย่างนี้นะคะนับถือพระเจ้า ก็นึกถึงพระเจ้าของคุณและตั้งจิตอธิษฐานหมั่นชโลมใจตัวคุณด้วยน้ำนะคะเขาร้อนมาคุณต้องเย็น คุณร้อนมาก็ฝึกความเย็นนะคะให้ใจสมาธิจะช่วยทำให้คุณปลอบประโลมจิตใจได้นั่นเองและสมาธิจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม หากคิดที่จะทำบุญเสริมดวงนอกจากนั่งสมาธิแล้วนะคะ ทำบุญให้กับผีเร่ร่อนนะคะ ถ้าช่วยทำให้คุณน่ะหายอึดอัดและเปิดทางให้มีความสบายใจมากขึ้นด้วย นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่หมอในทุกๆช่องทางนะคะ แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนด้วยขอให้เดือนเมษายนนี้นะคะเป็นเดือนที่ ชาวลัคนาราศีตุลจัดการจบปัญหาทุกอย่าง ที่กำลังเจอ ได้อย่างจบสิ้นชัดเจนและเริ่มต้นปีใหม่ไทยด้วยความสุขสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ